โอ้ความผูกพันเนี่ยสำคัญคุณนิกร
มันสะเทือนใจคุณเฉลียว
มันโอ้โหมันผูกพันอยู่กันมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ถูกพรากสิ่งที่ตัวเองรักมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงเพราะว่าในส่วนที่เป็นสัตว์เลี้ยงเขาเรียกว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดคนมากที่สุดอันดับหนึ่ง
บางคนนอนด้วยกัน
บางการเรียกลูกนะ
นอนด้วยกันโอ้ยอยู่กันมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่ออดตั้งแต่อ้อนนะ
เรียกลูก พอถูกพรากสิ่งที่รักไปเนี่ย
จาก นี่อย่าง Golden Retriever ที่ว่าเนี่ย หายไปเนี่ย
เจ๋ง
ตามหากันทั่วเมืองขอนแก่นตอนนี้หาไม่เจอ
ทั้งครอบครัว
อืม
วันๆก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ไปติดป้ายไว้ตามนู่นตามนี้
อืม
บอกว่าหมา
อืม
สุนัขตัวนี้ชื่อเจ๋งโกลเด้นบุคลิกอย่างนี้ขี้อ้อน
มีบุคลิกอย่างนี้นะ อ่า
ขี้อ้อนออซ้ออะไรประมาณนี้เขาจะบอกลักษณะไปหมดนะ
อ่า ใครเจอช่วยแจ้งด้วย
ใครเจอที่แจ้งด้วยแต่ว่าวันนี้ก็มีข่าวดี
อืม ครับ เจอใช่ไหม
เจอ
เจอที่ไหนอะ
ห่างจากบ้านไปประมาณ85กิโลเมตร
เจ้าเจ๋งเนี่ยนะ
เอาเจ้าเจ๋ง
ห่างจากบ้านไปอีก80กิโลเมตรอ่ะ
85เกือบ 90ไปได้ยังไงอ้าว
85 กิโลเมตร อ่า
เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณกวินทาจะมาให้รายละเอียด
อืม
อ่ะ
เราไปคุยกับคุณกวินทรากันแล้วกันนะครับตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง 2-3 วันแล้วนะฮะ
กัดไม่ปล่อย
ครับสวัสดีครับคุณกวินทราครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเฉลียวคุณนิกรคะก็ที่บอกว่า 85 กิโลเมตรนี่คือไปถึงอยู่ที่อำเภอพล
อ๋อ
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางเจ้าของเล่าให้ฟังว่าคุณอภิสรานะคะเล่าให้ฟังว่าเธอก็ออกไปตระเวนขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหาเจ้าเจ๋งนี่แหละแล้วก็ไปปิดประกาศที่ศาลเจ้าแม่สองนาง คือพอหลังจากติดประกาศแล้วเนี่ยก็มีพลเมืองดีโทรกลับมาแจ้งว่า
อืม
พบเห็นลักษณะสุนัขคล้ายเจ้าเจ๋งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นนะคะแล้วก็เธอก็เลยลองไปดูแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่า
อืม
เจ้าเจ๋งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหารแห่งนั้นก็เลย
อืม
พูดคุยสอบถามกับ พนักงานร้านอาหารแต่เธอก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยคือเขาให้ข้อมูลไม่ตรงกันว่า
อืม
พบเจ้าเจ๋งที่ไหน เมื่อไหร่ก็เลยทำให้เธอ ยิ่งอยากรู้มากขึ้นนะคะว่าสุนัขตัวนี้
จับพิรุธได้ว่างั้นเถอะ
น่าจะเป็นของเธอหรือเปล่า ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเธอก็ ลองสอบถามดูนะคะแล้วก็ลองไปที่ คนที่เลี้ยงเจ้าเจ๋งอยู่ก็พอสอบถามไปเนี่ยปรากฏว่าคนที่เลี้ยงเจ้าเจ๋งอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่ที่อำเภอพลก็เลยลองขับรถตามไปดูพอหลังจากที่ถึงหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยเห็นหมาอยู่ข้างในบ้านละพอเห็นปุ๊บเรียกเจ๋งมันก็เห่าพอหลังจากที่เรียกเจ๋งอีกทีนึงแล้วบอกเจ๋งกลับบ้านเจ้าเจ๋งวิ่งกระโจนเข้ามาหาเธอเชือกหลุดขาดกระจุยแล้วก็ประกอบกับที่เชือกตรงเชือกเขาเรียกสายจูงผูกสายผูกคอหมานะคะยังเป็นเขายังไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของใหม่เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนก็
อืม อืม
เลยเป็นหมาของเธอแน่ๆเป็นเจ้าเจ๋งแน่ๆประมาณนั้นค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับคุณกวินทราครับขอบคุณฮะ
อืม อ่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตามกลับมาได้หนึ่ง
ครับได้มาหนึ่งแล้วแต่ว่าที่ขอนแก่นนี่หายเยอะนะ
อืม ครับ หายเยอะ
เท่าที่ดูประกาศอยู่ในเว็บไซต์ไอ้ขอนแก่นลิงก์เนี่ย
แต่ว่ากรณีของเจ๋งนี่คือคุณเฉลียวเขาตั้งข้อสงสัยว่าเวลาบางทีมันอาจจะไม่ใช่จงใจขโมย
ฮะ ฮะ
เพราะว่าเจ๋งดูนิสัยก็คือพันธุ์โกลเด้นเป็นลักษณะของ
อืม
มันมีความน่ารักซื่อสัตย์ขี้อ้อน
ครับ
แล้วก็ไม่มากเรื่องนะโกลเด้นให้กินอะไรกินเท่านั้น
ฮะ ใครเรียกไปไหนก็ไป
ไปไหนไปกัน
เลยขึ้นรถตามเขาไปเลย
เป็นหมามีมนุษยสัมพันธ์ดีวะเถอะเป็นสุนัขสัมพันธ์ดีเป็นสุนัขสัมพันธ์ดี
<chuckles> ครับ อืม ครับ
แต่ก็ได้ตามกลับมาได้แต่ว่าก็ไม่ปรักปรำว่าใครขโมยแต่ว่าคนที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยรู้สึกว่าติดใจ
อืมอืม ฮะ ครับ อืม
พออยู่ใกล้มันขี้อ้อน
อา
รู้สึกจะรัก ก็จะคืนเขาก็ดูกันอะไรอยู่ก็อาจจะ
แหม มาอยู่วันสองวันแล้วนี่ใช่ไหม
โยกย้ายถ่ายเทไป มัน
<chuckles>
2 เดือนนะคุณเฉลียวกำลังเรียนรู้นะ
อา ครับ อืมอืมอ้าวเรื่องทั้งหลายที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยมีการร้องเรียนผ่านไปที่เว็บไซต์ขอนแก่นลิงก์อย่างที่ว่านะครับ
ขอนแก่นลิง
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ยอดนิยมของบ้านนอกก็แล้วกัน บ้านนอก <laughs> บ้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่ดูแลเว็บไซต์อยู่นี้นะครับคุณชุมพรพาราครับคนนี้ก่อนฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณชุมพรฮะ
สวัสดีครับคุณชุมพรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเฉลียวคุณนิกรครับ
ครับ
เอ๊ะสุนัขที่ขอนแก่นเนี่ยที่ร้องเรียนไปในเว็บไซต์เนี่ยเยอะแค่ไหนครับที่หายไปเนี่ย
ถ้าลองค้นหาจาก Google นะครับ เพื่อที่จะดูข้อมูลในเว็บไซต์ขอนแก่นลิงก์ถ้าหาคำว่าหมาหายนะครับ
อืม ครับ
เป็นร้อยรายการเลยครับ
เป็น
มันมีอยู่30หน้านะฮะ
ครับใช่ครับ มันแล้วก็ต่างกัน มีหลายหัวข้อนะครับ ส่วนใหญ่ก็
อืม
หายได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างนี้นะครับ
ครับ
อืม แล้วเรามีส่วนช่วยไหมสมมติว่าเขาร้องเรียนมาบอกว่าสุนัขหายมีพันธุ์นี้พันธุ์นี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้หายไปวันนั้นวันนี้เหมือนคนหายแล้วร้องเรียนมาเนี่ยเราช่วยตามหาเขาไหม
อ๋อครับ ในส่วนของเราเองนะครับ เมื่อมีสมาชิกเข้ามาบางทีโทรมาก็มีนะครับ
อา
แล้วก็ประกาศเข้ามาเราก็จะทำให้มันประกาศนั้นเด่นชัดขึ้นนะครับ อาจจะมาโพสต์เป็นข่าวเด่นในหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ
อืม
โอ้เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย
อ๋อ
ครับใช่ครับ
อืมมีรูปภาพประกอบมีคำบรรยายเรียบร้อย
ครับใช่ครับ ซึ่งส่วนนี้ทางเจ้าของหมาก็น่าสงสารเขามากเลยนะครับเขาก็จะเอาทั้งรูปเขาเองรูปหมานะครับ
อืม
มาส่งมาให้นะครับให้ข้อมูลแบบเพียบพร้อมเลยครับ
ครับ
เบอร์โทรอะไรพวกนี้นะครับ
มีไหมครับมีไหมครับว่าถ้าใครตามคืนได้หรือใครชี้เบาะแสได้จะให้รางวัล
อืม
เท่าที่ผมดูสถิตินะครับ ที่ได้คืนนี้ส่วนใหญ่บอกว่าให้รางวัลนะครับถ้าเรา
ครับ
อ๋อ
ประกาศว่าให้ขอความร่วมมือมานี่ก็น้อยนะครับ ที่จะได้คืน
เฉยๆไป
เฉยๆ
ครับ
อืมแต่ถ้าประกาศบอกว่าเอาเจ้าของก็จะให้รางวัลเป็นอันนั้นอันนี้ก็เริ่มมี
ใช่ครับ
active ขึ้นมาแล้ว
ครับใช่ครับ เริ่มสายเข้ามาเยอะแล้วครับ แจ้งเบาะแสเจอที่โน่นที่นี่ครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับ ถ้านับย้อนหลังกลับไปเนี่ย มันเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นนานแล้วยัง
ดูในเว็บไซต์นี้จะเป็นประมาณปี 2008 หรือ 2551 นะครับ ก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วครับ
อืม
แต่ว่าผมว่ามันมีนัยสำคัญตรงที่ว่า
ครับ
หลังๆนี้มันจะมีมากขึ้น แต่ก่อนนี้ก็จะมีพลัดหลงกันบ้างแล้วก็ได้คืน
อืม
แต่หลังๆนี่คือส่วนใหญ่จะไม่ได้คืนเลยนะครับ ก็
อืม
อืม
จะมีพันธุ์ที่แบบว่าแบบพันธุ์ปักอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะครับ
ครับ
ไซบีเรียน
ครับใช่ครับ
อืมวิเคราะห์แล้วเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันบ่งชี้อะไรคือสังคมคนขอนแก่น
ผมเอง เท่าที่ถามตำรวจก็เหมือนกันนะพอดีมีโอกาสได้คุยเขาก็บอกว่าก็มีคนเข้ามาแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะติดตามหรืออะไรนะครับเพราะว่ามีงานที่ต้องทำเยอะนะครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเป็นการ เอาไปเพื่อที่จะ หาเงินจากส่วนนี้หรือเปล่าเพราะว่าเปิดท้ายขายของในตลาดขอนแก่นแล้วก็เยอะนะครับก็จะมีคนเอาหมานะครับเท่าที่ผมสังเกตแล้วก็มีทีมไปดูนะครับจะมีขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายให้กับคนที่ขายหมาตรงนั้นเลยครับ
อืม ครับ
อ๋อ
ก็คือในตลาดนัดก็มีการวางสุนัขขายเป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้
ใช่ครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับตอนนี้หมายถึง
อืม
ขายกันเป็นล่ำเป็นสันเลยครับ
ครับ
มีในสังคมออนไลน์ในส่วนของขอนแก่นเขามีการข้อเสนอไหมครับว่าอย่างการดูแลสุนัขหรือว่าต้องมีการจดทะเบียนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มีไหมฮะ
อ๋อมีนะครับแต่ว่าผมเองมันก็มีเรื่องร้องเรียนมาหลายเรื่องทั้งรถยนต์หายมอเตอร์ไซค์หายอะไรพวกนี้ครับพวกส่วนของรายละเอียดต่างๆนี่ผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปศึกษามากนักนะครับแต่ก็จะเอาพวกคำแนะนำของสมาชิกทั้งหลายนะครับมารวบรวมไว้ให้มันเด่นให้คนได้เห็นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยอดนิยมของสุนัขที่นั่นเขานิยมอะไรมากที่สุดครับ
ที่ผมเห็นก็จะเป็นพันธุ์ปักกับชิวาว่านี่แหละครับโกลเด้นเนาะอีกอันหนึ่ง
อืม
ครับ
หมาขี้อ้อน
มาเก็บก่อน
<laughs> ตัวเล็กๆนะ
ครับครับครับเอาละครับขอบคุณครับคุณชุมพรฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณชุมพร
ครับ
พารานะครับเจ้าของเว็บไซต์ขอนแก่นลิงก์
เป็นเว็บไซต์ที่คนเข้าเยี่ยมชมมากที่สุดที่เป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนต่างจังหวัด
อืม ครับ อืม อ้าวผมถึงเรื่องที่คุณสงสัยแล้ว คุณสงสัยว่าสุนัขเป็นทรัพย์